สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ ทนายสงกรานต์ชี้ดราม่าแพรรี่ ทนายธรรมราชซัดเดือดทำแบบนี้ผิดกฎหมายหรือไม่ ทนายสงกรานต์ให้ความเห็นซัดเดือดทำแบบนี้ผิดกฎหมายหรือไม่ หลังเกิดดราม่าพระชาตรี จนทำแพรรี่และทนายธรรมราชซัดกันนัวเนียกลางรายการโหนกระแส จากกรณีพระชาตรีเหมพันธ์ เจ้าอาวาสวัดสุทธิวิหาร วัดไทยแห่งเดียวในนครเซนต์ปีเตอร์สเบิร์ก ประเทศรัสเซีย ได้ไลฟ์สดในเฟซบุ๊ก โดยมีบางช่วงได้กล่าวพาดพิงถึงแพรรี่ ไพรวัลย์ วรรณบุตร จนมีการตอกกลับอย่างดุเดือด ทำให้ทางด้านทนายธรรมราชไปแจ้งความเอาผิดแพรรี่ข้อหาดูหมิ่นพระชาตรีหรือคณะสงฆ์ทำให้คณะสงฆ์ได้รับความเสื่อมเสีย เสียหายจนเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อย่างดุเดือดไปทั่วทั้งสังคมออนไลน์นั้น ล่าสุดเมื่อวันที่ 23 กันยายน ไพรวัลย์ วรรณบุตร หรือแพรรี่ พร้อมด้วยอาจารย์จตุรงค์ จงอาสา นักวิชาการอิสระด้านพุทธศาสนา และทนายธรรมราช ได้ออกมาพูดถึงกระแสดังกล่าว ผ่านรายการโหนกระแส ดำเนินรายการโดยหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอย โดยข่าวหนึ่งของรายการทนายสงกรานต์ อัจฉริยะทรัพย์ ที่ร่วมรับฟังอยู่ในห้องส่งเดียวกันนั้น ได้ให้ความเห็นส่วนตัวถึงทนายธรรมราชระบุว่า สิ่งที่ทนายธรรมราชทำนั้นไม่ใช่เรื่องที่ถูกหรือผิดซะทีเดียว แต่อยากจะแนะนำว่าไม่ควรไปฟ้องร้องใครระบุตัวตน เพราะความผิดยังไม่ได้ถูกตัดสิน จึงแนะนำว่าให้ไปฟ้องเรียกร้องให้ตรวจสอบดีกว่า เราต้องดูว่าคุณระบุตัวไปกล่าวหาเขาว่ากระทำความผิดหรือไม่ ถ้าปรากฏว่าพนักงานสอบสวนมีความเห็น สั่งไม่ฟ้องก็จะงานงอกเลย คุณเข้าเรื่องของแจ้งความเท็จ เพื่อจะแกล้งให้รับโทษทางอาญา เวลาคุณจะร้องทุกข์กล่าวโทษใคร จะต้องไปในลักษณะว่าต้องให้พนักงานสอบสวนทำการสืบสวนตรวจสอบว่าการกระทำดังกล่าวเป็นความผิดทางอาญาหรือไม่ แล้วพนักงานสอบสวนก็ต้องไปสอบผู้เชี่ยวชาญ ผู้มีความรู้ สอบคณะสงฆ์ก่อน ไม่ใช่ไปกล่าวหาระบุตัวใครว่าคนนั้นทำผิด คนนี้ทำผิด แล้วเขาแจ้งความมายุ่งนะครับ แบบนี้มันไม่น่าจะเกิดขึ้น ต้องทำความเข้าใจก่อนว่าน้องอย่าไประบุตัวว่าเขากระทำความผิดน้องรู้ได้อย่างไรว่าคุณแพรรี่ผิด น้องอย่าไปตัดสินเขา น้องไม่ใช่ศาล มันต้องไปร้องทุกข์กล่าวโทษ ว่ามีการกระทำความผิดหรือไม่ ให้เขาทำการตรวจสอบข้อเท็จจริงก่อน เกิดคุณแพรรี่เขาคัดประจำวันที่น้องไประบุตัวเขาขึ้นมา มันจะยุ่ง ไม่ต้องมาถามผมหรอกว่ามาตราไหนแบบนี้เด็กๆเขาถามกัน ขอขอบคุณภาพและข้อมูลจากรายการโหนกระแส ขอขอบคุณแหล่งข่าวเดลินิวส์ค่ะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ